คนขี้อิจฉาที่กลัวคุณได้ดีกว่ามักจะมีนิสัยแบบนี้เสมอและพวกเขามักจะทำแบบนี้กับคุณ 1. พวกเขาจะไม่อยู่ข้างคุณในยามที่คุณมีความสุข พราะว่าคนพวกนี้เขาจะไม่สนใจจะทำตัวเฉยเมยจะไม่ยินดีกับความสุขที่คุณมีแต่พวกเขาเลือกที่จะตัดสินใจแสดงออกในทางตรงกันข้ามหาคำพูดที่บั่นทอนมาพูดใส่คุณอยู่เรื่อยๆพวกเขาทนเห็นคุณมีความสุขไม่ได้เพราะในใจของพวกเขามันเต็มไปด้วยความอิจฉาและความอยากได้อยากมีเหมือนคุณก็เลยไม่สามารถอยู่ใกล้คุณได้ในเวลาที่คุณมีความสุขนั่นเอง 2. วิจารณ์แต่คนอื่นนิสัยของคนประเภทนี้มักจะมองหาแต่ข้อบอกพร่องของคนอื่นวิจารณ์คนที่เห็นต่างไปทั่วโดยที่ไม่มองตัวเองเลยและถ้าวันไหนที่คุณประสบความสำเร็จคุณก็จะเจอกับคนประเภทนี้แน่นอนไม่ว่าคุณจะเลิศดเลอเพอร์เฟกมาจากไหนคุณก็จะเจอกับคนที่คอยจับผิดคุณอยู่เสมอเพราะคนพวกนี้เขากลัวคุณได้ดีกว่าเขาอิจฉาคุณที่คุณได้ดี 3ชอบเรียนแบบคนอื่นคนประเภทนี้เขาจะชอบเรียนแบบใครสักคนที่ได้ดีกว่าเขาและเขาจะเรียนแบบทุกอย่างในสิ่งที่คุณมีเขาจะทำทุกทางแม้กระทั่งในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองการแต่งตัวรวมไปถึงแนวคิดในการใช้ชีวิตแต่ไม่ว่ายังไงคุณก็ไม่ต้องไปสนใจแต่ควรให้กำลังใจพวกเขาให้เขาทำตัวเองให้ดีขึ้นพราลึกๆแล้วพวกเขาก็น่าสงสารเหมือนกัน สีเสแสร้งไม่จริงใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวันเรามักจะเจอกับคนที่เสแสร้งต่อหน้าก็จะชื่นชมเราแกล้งทําดีต่อหน้าแต่พอรับหลังเท่านั้นแหละนินทาเราไปทั่วพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีให้คนอื่นฟังพูดให้ตัวเองดูดีแต่คนอื่นดูแย่ไปหมดถ้าเราครบกับคนประเภทนี้ชีวิตมีแต่จะตกต่ำลงและอีกไม่นานเราก็จะกลายเป็นเหมือนพวกเขา 5. ดีใจเมื่อเห็นคนอื่นล้มเหลวในช่วงเวลาที่คุณกำลังล้มเหลวผิดพลาดในชีวิตคุณต้องเจอกับคนมากหน้าหลายตาที่กำลังก้าวข้ามผ่านตัวคุณบางคนก็เหยียบย่ำให้คุณจมดินซ้ำเติมคุณให้รู้สึกแย่เข้าไปอีกแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าคนขี้อิจฉาตัวจริงถ้าวันไหนที่คุณลุกได้แล้วไม่ต้องไปเอาคืนเขานะแต่จงทำชีวิตตัวเองให้ดี เมื่อเขาเห็นว่าชีวิตเราดีเขาก็จะรู้สึกแย่ไปเอง 6. ดูถูกทุกเรื่องที่คุณทำสำเร็จคนที่อิจฉามักจะดูถูกในเรื่องของความสำเร็จของคุณแต่คุณก็ไม่ต้องไปสนใจในสิ่งที่พวกเขาทำกับคุณและแม้ว่าพวกเขาอาจจะทำตัวเสียมารยาทไปบ้างก็อย่าไปใส่ใจแต่จงทำชีวิตตัวเองให้ดีก็พอแล้วพวกเขาจะแพ้ความมุ่งมั่นของคุณเอง ถ้าพูดถึงคนขี้อิจฉาพวกเขามักจะเห็นคนอื่นได้ดีกว่าไม่ได้มักจะพูดถึงคนอื่นในทางเสียหายอยู่เสมอนินทาคนอื่นไปเรื่อยคนประเภทนี้คือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะมัวแต่คอยอิจฉาคนอื่นเขาแทนที่จะเอาเวลาไปทําชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นมัวแต่นินทาว่าร้ายคนอื่น นเราทุกคนเกิดมาย่อมเคยอิจฉาแต่บางช่วงชีวิตนั้นเราสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ชีวิตเราเราเลือกเองได้ว่าเราจะเป็นแบบไหน